ทริปนี้ผมไปเดินป่าแม่แตงเชียงใหม่ล่องแพไม้ไผ่4วัน3คืนกับหมู่บ้านลับๆบ้านแม่จอกบอกเลยว่าโคตรมัน เริ่มต้นด้วยการเดินเท้าประมาณ2ชั่วโมงนะฮะทดสอบกำลังขาที่มีกันอยู่น้อยนิดนะ
โหป่าสนแบบ สวยมากเลย
ใครไม่สนนะป่าสนนะคะ
นี่
อ่ะเซม
ถ้าจะมีพี่ซันนี่นี่ที่เป็นไกด์คอยดูแลตลอดทริปเลยเจอของป่าอะไรพี่แกก็หามาให้กินนะครับนี่เลย cinnamon ป่านะฮะรสชาติจะเป็นยังไง เราจะเจอสัตว์ต่างๆตลอดทริปนะครับนี่เดินกับควายปุ๊บเหมือนคนเลี้ยงปั๊บนะฮะนี่เห็นกันไหมนะฮะนี่คืองูครับและเจอสิ่งหายากมากๆก็คือควาย two-tone นะครับโอ้โหน้องและนี่ก็คือที่พักของเรานะครับเป็นบ้านโฮมสเตย์วิวคือโคตรดีอากาศสดชื่นมากเขาก็จะทำอาหารให้เรากินนะครับเราก็ล้อมวงกินข้าวกันกับพวกเขาตอนเย็นส่วนตอนกลางคืนนี่คือบอกเลยว่าดาวโคตรสวยครับเป็นล้านล้านดวงจริงๆทะเลหมอกก็จัดเต็มเราก็ทำทรงดริปกาแฟกันไปนะฮะแจกของน้องๆเสร็จก่อนที่จะเดินทางกันต่อไปครับ คืนวันที่2เนี่ยเราจะไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับเป็นหมู่บ้านลับริมแม่น้ำมีกิจกรรมเยอะเลยทั้งการให้อาหารช้างหรือว่าเราจะไปนวดริมน้ำอันนี้คือโคตรสบายนะครับบอกเลยว่าต้องทำนะฮะอีกกิจกรรมไฮไลท์ก็คือการล่องแพไม้ไผ่ในขากลับครับ แต่
มีอย่าด้านข้างเฮ้ยมีชิบหายแล้ว
ทัวร์เขาจะรวมนอนที่ตัวเมืองเชียงใหม่1คืนนะรวมบริการรับส่งเรียบร้อยตลอดทริป4วัน3คืนอาหารทั้งหมด8มื้อพร้อมประกันอุบัติเหตุด้วยราคา5799ใครสนใจก็ลองติดต่อ Thailand Journey ไปได้เลยครับ